วันนี้ทำไมคุณพี่ไม่ถอดเสื้อ
อันนี้เริ่มยัง
เสิร์ฟเลย
อันนี้เริ่มยัง
ยัง
อันนี้คุณพี่ไม่เสิร์ฟเลยเนาะ
เริ่มยัง
4 3 2 1
เป็นไงบ้างครับกับ feedback ละคร
ดีครับดีเกินคาดครับผมก็ ไปไหนมาไหนก็ตอนนี้ก็ทุกคนเรียกแบบคุณหลวงแล้ว คุณหลวงคุณฉายอะไรอย่างเงี้ย
มีคนอยากให้มาถ่ายตัวไหมคะหรือว่า
ไม่จะถามว่าแบบว่า ไปถ่ายตัวบุญตามเมื่อไหร่อะไร ไปนี่กันใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วมาดีใจไหมคะกับ feedback ละครที่แบบดีมากๆเลยเหมือนกัน
ดีใจครับเพราะว่าทุกคนก็คือตอนทำงานอ่ะคือทั้งทีมงานนักแสดงรวมถึงแบบหลายๆคนเนี่ยคือตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆเราเห็นตอนนั้นคือถ่ายทำกัน114 คิว เกือบปีครับแล้วมันนานมากรู้สึกว่า อันนี้คือแบบทุกคนตั้งใจแล้วพอผลลัพธ์ออกมาดีเกินคาดเนี่ยผมว่าทุกคนหายเหนื่อยแล้ว
อันนี้มันเยอะที่สุดในชีวิตการละครเลยไหม114
ใช่ครับเพราะว่า ผมเคยเยอะสุดแค่ประมาณ99หรือ100คิวประมาณนั้น
กับป้าแจ๋วเป็นยังไงบ้าง
ป้าแจ๋วเขาดีเนี่ยเมื่อกี้เดินมายิ้มเลย ยิ้มเลย
ในกองเขาด่าเรามั้ยในกองเขาด่าเรามั้ย
ไม่ค่อยอาจจะแบบเพราะว่าความผู้ชายหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เอาใหม่
ใหม่ด้วย
ก็คือว่าแจ๋วเสิร์ฟผู้ชายก่อน
ไม่หรอกคือเรา รู้ว่าป้าแจ๋วเขาเป็นแนวไหนเราก็แบบอยู่เป็นแล้วอยู่เป็นแล้วกันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยป้าแจ๋ว
เขาได้ถอดเสื้อบ่อยไหม
อยู่เฉพาะอยู่บ้าน ถ้าอยู่บ้านนะได้ถอดแล้วก็นุ่งแต่รอยชายอะไรเงี้ยผ้าผืนเดียวอะไรเงี้ย
เป็นคุณหลวงสายเปย์นะคะเรื่องเนี่ยขยันเปย์มากเลยอะค่ะ
เปย์ ก็ คือเปย์แต่เมื่อไหร่จะถ่ายตัวไม่รู้อะไรเงี้ยต้องไปรอดู
เห็นว่าป้าแจ๋วพาไปมูเตลูที่นครพนมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ก็ คือเรามีความเชื่อเรื่องของพญานาคอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วพอได้ไปไหว้ก็คือพา โบไปด้วยพาพี่ป๊อปอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วพอไปไหว้เนี่ยรู้สึกว่า ขอพรเพิ่มเติมให้ ปังๆขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอได้เป็นการบนไหมคะว่าแบบต้องมีการไปแก้หรือว่า
ส่วนตัวผมอ่ะขอแค่ขอพรพอเพราะว่าผมบนแล้วชอบลืมไม่ดีไม่ดี
แล้วได้ปรึกษาโบไหมครับโบได้บนไหมหรือว่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ป้าแจ๋วอาจจะบน
ก็ต้องไปทั้งแก๊งเหมือนเดิม
ไม่แน่อาจจะมีหรือว่าอะไรถวายลำเห็นผมได้ยินแว่วๆอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าบางคน ถึงขั้นเจอโทรศัพท์นี่ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่ก็คือเจิมไปเจิม แล้วเจิมมือถือเจิมแบบทุกอย่างที่แบบเป็นมูสิ่งที่ดีก็คือแบบรับไว้หมดเลยอะไรเงี้ยทริปเนี้ย
อย่างร่วมงานกับโบเป็นยังไงบ้าง
ดี อยู่ด้วยแล้วสบายใจรู้สึกเหมือนอยู่กับเพื่อนผู้ชาย
อะไรเป็น energy แบบว่า
เอเนจีแบบคือสมมติผมเดินมาง่วงๆไงผมเจอโบเมลดาคือผมรู้สึกผมตื่นเลย ดีนะเป็นอะไรที่ดีแล้วผมเหมือนเจอพวกเดียวกันที่โบบอก
หลายคนมองดูมาหลาย EP แล้วเขาถามว่าโบเล่นเป็นนวนิยายหรือว่านวนิยายเล่นเป็นโบ หรือเขาเล่นเป็นตัวเอง
คือเอาผสมผสานดีกว่าเพราะว่าโบผมว่าเขาเก่งแล้วก็ energy เขาเยอะแล้วเขา เข้าใจในตัวละครแล้วพอเขาเข้าใจตัวเองในตัวละครปุ๊บเขาก็เอา character แล้วก็บวกกับตัวเองมารวมกันอะไรเงี้ยมันเลยออกมาเป็นบุญตาที่น่ารัก
เวลาเขาพูดกันเขา improvise กันบ้างไหม
ที่บทบางทีอ่ะ improvise ทั้งนั้นนะครับ
อ้าวเหรอ
ที่แบบ
คือเป็นคนไทยพูดไปเรื่อยเหรอ
ที่แบบสมมติอยู่เป็น background แล้วเบอร์เบอร์อะแล้วที่โบเล่นอะอันนั้นคือ improvise นะผมดูแล้วแบบไม่ใช่บท <laughs> ไม่ใช่บท
แล้วเราตามเขาทันไหมเวลาเขา improvise
เขาทำเราหลุดบ่อยไหม
แรกๆอ่ะยาก เพราะว่าผมจะมามุกไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหลังๆรู้แล้ว ดึงอย่างเดียว เราไม่ได้คุณหลวงใส่ดึง
ไว้เหรอ
ดึงไว้บางทีถ้าเห็นผมในฉากกัดกรามนั่นคือผมดึงอยู่
อยากปล่อยไหมอยากปล่อยไหมอยากปล่อยไหมแบบปล่อยมุกของเราเราก็ไม่ธรรมดาแพรวๆเหมือนกัน
คือไว้ปล่อยตอน cut ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบโบ cut แล้วแบบโบเล่นอะไรเนี่ยมันหลุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาบางทีแข่งกับเวลาด้วยอะไรเงี้ยแต่โบต้องทำครับเพราะว่ามันเป็น character ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสนุกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้บอกเขาน้อยใจว่าป้าแจ๋วดูแลแต่คนไม่ดูแลเขาเลย
ไม่ป้าแจ๋วดูแลทุกคนดีเท่ากันหมดครับแต่คือโบก็พูดไปอย่างนั้นแหละจริงๆดูแลทุกคนเท่ากันน่ารัก
คาดหวังว่าจะหาแตะเท่าไหร่ เรตติ้งเพราะมันทะยาน
คือความฝันของนักแสดงทุกคนอะผมว่าคาดหวังสองหลักอะนะจริงๆนะแต่ตอนนี้ก็พยายามขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันค่อยๆเดินแล้วก็ขึ้นบันไดไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่รีบแล้วเหลืออีกสัก17 EP จนถึงเมษาครับเพราะว่า on วันละประมาณชั่วโมงเดียวเองครับใช่
ก็คุ้มค่ากับ100กว่าคิว
114ประวัติศาสตร์เลยครับผม
แล้วเราจะได้ยินความโรแมนติกกันบ้างไหมคู่เราเนี่ย
มันจะเป็นแบบ feel กิ๊กกิ้วอ่ะ
กุ๊กกิ๊กก็หมายถึงกุ๊กกิ๊กกันที่แบบว่าเป็นแบบ
คือ EP ล่าสุดที่มองมองตากันแล้วก็ตื่นมาในอ้อมแขนอะไรเงี้ยอันนั้นยังเบเบยังมีมากกว่านี้ให้แบบให้คนแบบเฮ้ยฮอปอ่ะ <laughs> อะไรเงี้ย
แล้วอย่างดราม่าที่เขาไปงับแขนเราอ่ะ
อ๋อครับ
เป็นยังไงบ้างกับวันนั้นที่ fitting
อย่างที่โบบอกเลยครับ คือถ้าผมไม่ได้งับนะ ในรูปอ่ะมันเป็นท่าดม ซึ่งถ้าโบดมจริง ผมก็ต้องรู้สึก เพราะว่าผมถอดเสื้ออยู่อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่โบสัมภาษณ์ไปเลยครับ คือโบเขาแค่ทำท่าเฉยๆทำหน้าเฉยๆผมไม่รู้สึกตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยจนผมเห็นรูปอ่ะเอ้าทำท่านี้ด้วยเหรอตลกอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายคนบอกว่าเราถูกข่าว
อ๋อไม่ไม่ไม่มันคืออยู่ในหน้าที่อยู่ในวัน fitting แล้วทุกคนเยอะมาก เราสวมบทเป็นคุณชายเขาสวมบทเป็นนิทราบุญตาอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างคือการแสดงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่ได้มีความรู้สึกอะไร moment แบบนั้นเลยใช่ไหม
อะไรนะ
ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
รู้สึกอะไรเป็นเลย
ไม่เพราะว่าบุญตานิทราถ้าใครอ่านนิยายทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า character เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแบบ feel แบบเล่นๆติดเล่นอะไรเงี้ยคุณหลวงเขาก็จะแบบมีมาดของเขา
เขาก็อยู่ใน character แหละเล่น
มันก็คือสิ่งที่บีฟมาว่าอยากได้แบบนี้
ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นภาพหลุด
ยืนยันได้เลยว่าผมได้ยินว่าทีมงานบอกว่าโบขอแบบเล่นๆทะลึ่งตึงตังหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าทาง
ใช่
เขาก็เลยจัดให้
จัดเต็มเลยน่ารักดี
อยากยืนยันอะไรกับแฟนคลับ
อ๋ ก็อยากจะบอกว่าที่โบสัมภาษณ์ไปทั้งหมดคือจริงครับผมได้ยินทีมงานบีฟจริงๆว่า ขอให้แบบโบเรื่องจริงจังตาม character หน่อยแล้วก็ ในวัน fitting วันนั้นนะก็คือเขาเรียกว่าอยู่ในสถานะที่เราทำงานอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ที่โบพูดไปเลยดมธุรกิจ
<laughs> ดมธุรกิจเพื่อหน้าที่การงาน
ครับผม ใช่ฮะ
ติดตามได้นะคะเป็นไงบ้างแล้วปริญญามันยังไงมันร้อนหรือว่าไงที่ก็ร้อนเนี่ยตอนนี้
รับปริญญาเหรอครับโอ้ยเหมือนเขาเรียกว่าเอาชีวิตรอด รถติดมากครับผม
เราไปไม่ไปทันมาหรือว่าไป
ไปทันแต่แสงเย็นแล้วนะ ยังทันอยู่ครับยังทันอยู่
ไปบอกอะไรบ้างคะบอกอะไรเขาบ้างคะ
ไอ้นะครับ ก็บอกก็แสดงความยินดีครับผมเพราะว่าเขาก็คือตอนที่เขา ทำอยู่ปีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานไปด้วยก็รู้สึกว่าเขาสู้มากตั้งใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยกับทั้งงานแล้วก็เรื่องเรียนอะไรเงี้ยพอทุกอย่างมันประสบความสำเร็จเราก็ต้องไปแสดงความยินดีแล้วก็ ดีใจกับเขาด้วย
แฟนคลับก็เลยได้เห็นรูปคู่รูปแรกเลยเหมือนกัน
ให้อะไรให้
อ๋อครับผมก็นิดนึงลงแสดงความยินดีหน่อย
อันนี้คือเป็นการนัดแนะกันไหมคะว่าอ่ะช่วงนี้แหละนัดเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว
ไม่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ feeling ผมล้วนๆแล้ว
อ่า
ตอนไหนก็ตอนนั้นเลยครับผม
หลายคนบอกว่าอิจฉาว่าแบบดูแลดีเสิร์ฟน้ำอะไรอย่างงี้
คือจริงๆแล้วผมไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นคือจริงๆแล้วคือมือเขาเต็มอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะกินยังไงเราก็ไหนๆซื้อน้ำมาแล้วอะไรเงี้ยก็
มอดเลย
ใช่
เลย
ให้ของขวัญอะไรเขาคะ
ของขวัญแล้วครับ ก็เรื่อยๆอยู่แล้วทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือวันนั้นก็คือเอาดอกไม้ไปแสดงความยินดีครับ
ไม่ได้มีของขวัญให้อย่างอื่นให้เลยเหรอ
ยังตอนนี้ยัง
แต่คิดว่าในใจเหมือนจะมี
พี่พูดซะมันต้องมีแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม
จริงๆก็คือไม่ได้ให้อะไรเป็นพิเศษ
ไม่ได้ให้อะไรก็คือแบบแสดงความยินดี congratulation กับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ถ้าเรียกว่าเป็นการเปิดตัวอย่าง
เป็นทางการ
เป็นทางการ
หรอพี่เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้
อ่า
แล้วแต่อะไร
ไม่พี่จะเรียกว่าแฟนไงพี่เลยถาม
อ๋อครับครับ
เราเรียกว่าแฟนกันหรือยัง
เลยเลยไหมเลยไหมคะ
แฟน
คือเวลาเราอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ได้เรียกอะไรแบบนั้นเลยแล้วก็คือเรียกชื่อกันปกติอะไรเงี้ย
แต่ว่าไม่ติดกับสถานะนี้เลย
แต่คือถ้าจะให้ฐานะจริงๆก็แบบว่าตอนนี้ก็แบบเป็นคนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่พี่เรียกก็แล้วแต่พี่เลย
ไม่พี่จะพาดหัวเราอะคู่รักนักวิ่ง
วิ่งเนี่ยเดี๋ยวล่าสุดเขาก็จะไปโตเกียวเนี่ยไปวิ่ง
เราไปด้วยไหม
เราไปด้วยไหมโตเกียว
โตเกียว
คือจริงๆอะผมนัดเพื่อนอยู่แล้วแล้วพอดีมันบังเอิญว่าเป็น timing เดียวกัน
บังเอิญ
บังเอิญ
บังเอิญจริงๆบังเอิญจริงๆอันนี้คือผมนัดเพื่อนตั้งแต่แบบปีที่แล้วแล้วเฮ้ยช่วงเวลานี้แหละช่วงโตเกียวมาราธอนเนี่ย
แล้วอย่างนี้ตอนนี้จะยังไงฮะจะประคองไปยังไงฮะ
เขาวิ่งปล่อยเขาวิ่งครับเพราะว่าเขาซ้อมมาเท่าไหร่เขาก็วิ่งเท่านั้น
หนักมากเลยนะหมายถึงเขาวิ่งค่อนข้างที่จะจริงจังหมายถึง เพราะเขาได้เป็นนางฟ้านักวิ่ง
ใช่ครับเขาเคยได้ฉายานี้อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ยังเป็นมั้งอะไร
จริงๆเท่าที่รู้จักกันมาเขาน่ารักยังไงบ้าง
คือเขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าใส่ใจรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ด้วยแล้วสบายใจแบบ คือเป็นตัวของตัวเองได้สบายเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมา ห่วงนู่นห่วงนี่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนไปสาย take care ไหมอะปกติแล้วอะ
ก็อาจจะ take care น้อยกว่าเขาไงก็พยายามแบบ take care บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตีสี่ยังตื่นไปกับเขาได้ไหม
อะไรนะฮะ
ตีสี่
ผมตื่นอยู่แล้วเพราะว่าคือก่อนที่จะเจอผมก็คือตื่นตีสี่ไปวิ่งอยู่แล้ว แต่ช่วงนี้ฝุ่นเยอะผมวิ่งในฟิตเนส
เขาไม่เหงาแล้วเขาบอกตีสี่ตื่นไปเจอแต่แบบว่าลำเพลง
อ๋อเจออะไรอากงอาม่าแล้ว
เออ มีคนวิ่งกับเจ้า
พี่อยากไปวิ่งมั้ยไหม
ไงมะ
ไม่ตื่นอันนี้ก็ตื่นเหมือนกันตื่นมาฉี่
ไม่มีใครวิ่ง
ไม่มีใครวิ่งครับ
อ่ะสแกนค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Welcome to Star Society.